อาลัยลา ไม่เคยร้องหรอก ดูมันซึ้งดีอะนะเพลง ดึกแล้วคุณคะ หมดเวลา ขอลา ก่อน จำใจจำจร ให้เราร้อนเป็น หนักหนา ดึกแล้วนอนเสีย อ่อนเพลีย แสนเมื่อย ล้า จำใจจำลา อีกไม่ช้า ต้องจากไป จำใจไกลกัน รุ่งอีกวันพบกัน ใหม่ ถึงแม้จากจร อย่าร้อนใจ ห่วงใยเต็มประดา พรุ่งนี้แลนะ จะขอ สัญญา มัน ความจริง ไม่อยาก จะแคล้วกัน ฉันเกรงจะระอา ฉันจำใจลา ด้วยหมดเวลา จึงขอลา ไปพลัน นอนหลับพักผ่อน หลับฝันดีค่ะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่